เอานะคะอยู่กับเกม เอ้ย เอานะคะอยู่กับ Po Channel ในเกม Like Dream แม่วันนี้เปิดตัวแปลกนิดหน่อยเลย มาผิดเองขอโทษ ก็เกมนี้นะคะ ก็หลังจาก part ที่แล้วเราได้พบพลังงานบางอย่าง เฮ้ย ไม่มีอะไรไม่ขี้เกียจใช้เสียงเอฟเฟกต์ยังไงฟะ เรายังไม่ได้กันก็จะใช้ง่ายๆเอาช่าง แล้วทำอะไรต่อ อ๋อน่ากลัวเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรอยู่นี่นะ เชื้อเพลิง อยากรู้ว่ามันก็มันมีอ่ะ มันไม่มีกำสแกร์ใช่ไหมเกมเนี้ย ได้ข่าวว่ามีแล้วนี่นะ เชื้อเพลิงก็จะไปใส่ได้นี่นะ เกมนี้ก็ไม่ค่อยได้สนใจด้วยสิว่าเนื้อเรื่องเป็นไง คือโปจะเป็นพวกเก็บรายละเอียดเนื้อเรื่องอยู่นะอุ้ย อะไรเนี่ย เอ้ยกางเกงเพิ่งเห็น โอ้โห เอามา โอ้ย มิชิโอได้ยินเสียงไฟมอดลง ห้องนี้ถูกปกคลุมไปด้วยความมืด เดี๋ยวเอาอันนี้ เก็บวิ่งนะคะวิ่งเราไม่ทำอะไรอ่ะ จุด จุด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ อุตส่าห์เตรียมใจมาเอง วิ่งเชฟพอย เชฟสามแล้วทำไงเอาเกมมาหาพี่คุณเหรอครับ อ๋ออันนี้อะไรอ่ะห้องนี้ ประตูถูกล็อกเอาไว้ เนี่ย น่ากลัว อย่าบอกนะว่าให้เราเผาไม้ เอาจริงดิครับมิชิจังมิจัง อันนี้ น่าจะเผามันได้เก็บไฟออกไป โอ้มิชิโร่ใจร้ายอะอุซุยของเราใจร้าย เอฟเฟกต์ชาวไฟ ต้นไม้ถูกไฟลุกอย่างรวดเร็วไม่ใช่อะอ่านผิด เชฟก่อน ทำไมกลายเป็นข้าวคาน เสียงไม่น่าไว้ใจ เอาเชฟผิดไฟด้วยโอ้ไม่เป็นไร วิ่งวิ่งวิ่งเข้าประตู วิ่งวิ่งวิ่งเจอเชฟกระจก ไฟสี่ เราจะเก็บไฟเราจะ กระจกสะท้อนเงาของเธอออกมา มองดู อมลูกอมอยู่นะคะ6 เดือนก่อนทะเลสาบกระจก พอลองนึกกลับไปดูแล้วชีวิตมันช่างน่าเบื่อจริงๆ ก็ไม่ถึงว่าไม่เคยมีความสุขหรอกนะ แต่ถ้าถามว่าอยากกลับไปใช้ชีวิตแบบนั้นอีกไหมล่ะ ก็ฉันคงปฏิเสธโดยไม่ลังเล ที่จริงแล้วฉันเกลียดทุกๆอย่างและฉันอยากจะหายไป ไม่มากก็น้อยอะนะ ทะเลสาบเป็นกระจก ลองดูสักหน่อย ลองดูสักหน่อยแล้วกันว่าข่าวลือเป็นจริงไหม ทะเลสาบกระจก อยู่ในสวนสาธารณะ ใช้เวลาเดินทางจากบ้านประมาณ 20 นาทีโดยรถไฟ เกี่ยวกับข่าวลือที่เขาว่ากันว่า เฮ้ วันนี้อากาศดีจังเลยว่าไหม เฮ้ยอาเบะ เฮ้ยไม่ใช่ หืม ฉันพูดกับเธอนั่นแหละ นอกจากเธอก็ไม่มีคนอื่นนี่ แล้วนายเป็นใคร โอ้ <laughs> ก็แค่นักเรียนมัธยมปลายธรรมดาที่เดินผ่านมาเท่านั้น แต่พอเธอเห็นเธอมองลงไปในทะเลสาบด้วยสายตาหมดอาลัยตายอยาก เลยเรียกเธอดูไว้อะถ้าเธอเผลอทำอะไรแผลงๆ ไม่ต้องห่วงฉันไม่กระโดดลงไปหรอก งั้นก็เดี๋ยวอะแต่ว่าทะเลสาบนี้มันมีข่าวลือแปลกๆนะ ว่ากันว่าเป็นประตูเชื่อมไปสู่อีกภพหนึ่งหรืออะไรทำนองนั้น แกเชื่อฉันมันก็แค่ข่าวลือ เพราะทะเลสาบนี้มันสะท้อนทิวทัศน์ของสวนสาธารณะเหมือนกระจกไงล่ะ อ๋อ เธอคงคิดว่าไอ้หมอนี่พูดมากชะมัดเลยอยู่อะสิ พัน ฟังที่ฉันพยายามพูดกับเธอเพื่อกันไม่ให้เธอคิดทำอะไรแผลงๆอ่ะ ก็บอกแล้วไงฉันไม่ทำอะไรหรอก ก็ดีอะลืมแนะนำตัวไปฉันชื่ออายาโกะ ฮิโงฮาระ ฉันตั้งใจจะมาวาดรูปที่นี่น่ะ ไม่ได้ตั้งใจมาจีบเธอหรอกนะ แหม แล้วบอกชื่อทำไม หรือนายจะพยายามจีบฉันจริงๆ ก็บอกไปแล้วไงไม่ใช่อย่างนั้น แค่แนะนำตัวก้าวแรกจะได้ลดกำแพงระหว่างระยะลงได้อ๋อเฮ้อ เอิ่มแล้วเธอชื่ออะไร ไม่บอกนายหรอกนะ ว่าแล้วเชียว แม่มี มีกังไงจะมาวาดรูปจริงๆสินะ ก็ขำแปลกๆคิดว่าฉันจะเอาของพวกนี้มากักโกเฉยๆหรือไง ก็เปล่านี่ เอาเถอะถ้าเธอไม่ต้องการไม่ได้จะฆ่าตัวตายก็อยู่ช่วยอยู่แถวๆนี้สักพักนั้น ถึงแม้เวลาฉันจะวาดรูปไม่ค่อยสนใจรอบข้างแต่มันก็รู้สึกเหงาถ้าอยู่คนเดียว ก็จริงนะ ไอเทมที่มิชิโร่ถือติดตัวไม่ได้อยู่ในเวลาช่วงเวลาปัจจุบันจะไม่อยู่ในช่วงเวลาย้อนอดีตและไม่สามารถใช้ได้ ตอนนี้มีอะไรบ้าง ไอเทม นี่ไงมันใช้ไม่ได้นะครับ อายก็คง ฉันค่อนข้างผูกพันกับที่นี่นิดหน่อยเลยมาบ่อยๆอ๋อเฮ้อพระเอกครับผมเป็นผู้ชายคนเดียวในเกมนี้ อุ๊ยอายโกะคงออกแนวมากอะไรอ่ะป้ายอะไรอ่ะ เหลือให้เช่า มีป้ายติดไว้แต่มิชิโร่ไม่ค่อย ได้เห็นใครออกเรือสักเท่าไหร่โอ้ยอันเนี้ย โอ้ยทะเลสาบน่ารักจังอยากออกมาดูวิวอ่ะ อะ อายาโกะกำลังจดจ้องกับรูปที่วาดอยู่เลยไม่สังเกตมิชิโร่โดดเลย อาจจะทรมานมากโดดไปเถอะโดดไปลงไปในทะเล สกายไงครับว้าย ทำไมโปต้องตกใจ เด็กสาวได้สติกลับมาพบว่ากำลังยืนอยู่หน้ากระจก ถึงแม้จะรู้สึกถึงน้ำที่เข้ามาในจมูก แต่เสื้อผ้ากลับไม่มีร่องรอยเปลี่ยนอย่างใด ใช่แล้ว วันนั้นฉันได้พบกับ อายาโกะคุงที่ ทะเลสาบกระจก ไม่รู้อะไรเพิ่มเติมอีกหน่อยแล้ว อีกแล้ว ขณะที่มิชิโร่ได้ความทรงจำกลับคืนมา เธอก็รู้สึกเหมือนเสียสิ่งสำคัญไปทีละนิด อ๋อครับ อ้าวกุญแจมา ขอเชฟก่อน เผื่อมี jump scare เชฟครับไฟ หนึ่ง วิ่งนะคะไม่รอแล้ว อ่ะ ไม่ใช่กู ไปไม่รอด โอเค รอบนี้เราไม่ตกใจแน่นอน เพราะเราเห็นแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค บอกแล้วว่าต้องมี jump scare ถึงมี jump scare แล้วก็มันน่ากลัว วิ่งเลยนะคะรอบนี้วิ่งตรง อ๋อ นี่มิชิโร่จังมานี่เร็วสิ โอ้โหเสียง ดูสิ ดูสิมีมาอีกคนแล้วอะสุดยอดไปเลยนะ เขาค่อนข้างหายากนะที่จะมีเวลาส่งในเวลาไล่เลี่ยกันมาสองดวงแบบนี้ เออหือโอ้อะไรอ่ะโคตรทีนะ พอเห็นเธอแล้วมันรู้สึกแปลกๆอ่ะเฮ้อขึ้นมานะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน คงไม่บังเอิญรู้จักกันมาก่อนใช่ไหมอ่ะอ๋อช่างเถอะฉันชื่อว่าเรียวคาโร่นะ น่าจะ น่าจะนะ เห็นอยู่บนป้ายสุดเขียนมันเขียนไว้อย่างนั้นเหรอ ฉันเองก็จำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกัน ก็เลยไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ หนูชื่อมิชิโร่โอ้ยินดีที่ได้รู้จักกันเนาะ ฉันก็เดินสำรวจไปในโลกเรื่อยแบบนี้แหละสักพักแล้วก่อนที่จะมาเจอยูสุจังที่นี่ไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนกันแน่อย่างกับโลกต่างมิติยังไงอย่างนั้นเลยก็โลกเราของเราวิญญาณที่มีความปรารถนาแรงกล้าคุณเรียวคาโร่พอจะจำความปรารถนาคุณได้ไหมคะ ความปรารถนาของฉันเหรอ เงินสินะเออกันนะ คุณจำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยสินะคะ รู้เหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนมีบางอย่างบกบังความทรงจำเอาไว้น่ะ ตอนแรกหนูก็เป็นเหมือนกัน ก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะ ก็ไม่รู้นะแต่ว่าน่าจะนานแล้วนะ ประมาณหลายปีแล้วมั้ง แสดงว่าเคยกลายมานานแล้วสินะ น่าจะนานพอที่จะรู้สึกคุ้นเคยโดยจำอะไรแทบไม่ได้เลยอะ ครั้งเดียวที่ฉันจำได้ว่า ความทรงจำบางส่วนกลับมาตอนที่เห็นเงาสะท้อนในกระจกเมื่อนานมาแล้วน่ะ ก็มีกระจกบานอื่นเหมือนกันแต่สะท้อนเงาคนอื่น ฉันเลยไม่ค่อยสนใจเลย อ่า เอ๊ะจริงเหรอมิชิโร่เธอนี่เผลอไม่ได้เลยนะไม่ทันไรก็เจอกระจกตัวเองแล้วว่า ยังไงเธอก็ออกตามหากระจกไปเรื่อยสินะช่วยหากระจกเผื่อพวกเราด้วยได้หรือเปล่า ฉันมั่นใจว่าต้องไม่ใช่บางเรื่องบังเอิญแน่ๆที่เธอพิเศษกว่าดวงวิญญาณอื่นๆอ่ะ ถ้าพอจะมีเวลานะไหนๆก็ช่วยดูเผื่อๆกันด้วยนะ โอ้ยเธอกายแล้วจะเอาเวลาไม่มีเวลามันก็ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วเซฟนะคะไม่เอาจำสกายอีกแล้ว กุญแจสีอะไรนะเมื่อกี้ได้กุญแจอะไรมาไม่ได้อ่านไง กุญแจทองแดง อันนี้ไม่ใช่เราลองหาประตูที่เป็นทองแดงสิ นี่ไงเจอแล้ว สีบรอนซ์อ่ะ น่ากลัว เอะ อ๋อภาษาฝรั่งเศสเหรอ บองชูมิชิโรเอ้ยบองชูมิโกเรโกมีชื่อบอชูเป็นคำทักทายภาษาฝรั่งเศส ไอ้บองชูนี่เข้าใจไงไอ้ที่เหลือไม่เข้าใจ ไม่ทราบว่าคุณอยากร่วมงานบัดดี้ยิ้มแฉ่ง ฉีกยิ้มกับพวกเราไหมครับคุณผู้หญิง ใบหน้าของผู้หญิงดูแข็งทื่อไปหน่อยนะชอบบัดดี้ฉีกยิ้มนี้ ถ้าคุณอยากเข้าร่วมบัดดี้จริงๆลองไปหาจิตวิญญาณเยี่ยมเยียนและลองให้เธอฝึกให้สิอันนี้อ่านไม่ใช่อ่านผิดนะคะ ปากไอ้อยู่ ก็ไม้กับแก่งเหมือนค่ะเอาดูแลเอาใจใส่ เชฟ อันนี้อะไรอ่ะเด็กน้อย เออเฮ้ เฮ้ยอยากกินอะไรหวานหวานเหลือเกินอ่ะเธอจะพบดวงวิญญาณยิ้มแย้มงั้นเหรอ เธออยู่ข้างในนี้แต่ฉันไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆหรอกก็มีข้อแลกเปลี่ยนเธอก็ไม่หาอะไรหวานๆมาให้ฉันเธอกินไม่มีจะให้ ฟักทองสวมหมวกแม่มดกลิ่นหอมโชยออกมาจากช่องปากของมัน มิโชโรเอามีดแทงลงไปบนฟักทอง ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นไรเลย กูขอโทษที่กูขำมึง ถ้ากูไม่ขำมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม รูปปั้นนางฟ้า ค้อน อีเจ็บเปก ใบยางนี้ก็ได้ฟ้า เอาค้อน ขี่เขาอย่าเพิ่งไปดีกว่า เมื่อกี้เราเห็นนะว่ามันกลับมา มาเชฟก่อน ถ้าเจอจับสแกนอีกรอบคงก็พอแล้วอะ มึงตายฟักทองมึงทำเอ้ย ไม่ใช่หรอใครคองคือว่าไปฟักทองมันแข็งมากไม่ใช่ค้าง เอาอีกรอบมึง ถ้าเกมเผาแม่งเลย เราไม่โง่นะคะโหลดเชฟเลย ง่ายดี ได้ฟักได้ไอ้นั่นมาแล้วทำอะไร อย่าบอก รู้หัวมัน กลับมานี่จ้ะ มานี่ ทำยังไงเนี่ย เอาอย่างนี้แล้วกัน มี เร โย เร เร มั่วๆนะคะ มี มี เร โย ไอ้ห่าคนกกภาษา เฮ้ยยังไงอะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรจำได้ละนึกออกแล้ว มันคือไอ้นี่ มีโกเรโกมี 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 โกมี มีโกเรโกมี มีโกเรโกมี มีโกเรมี มี โด เร มี โด What the จำผิด จำตัวย่อมาเลยง่ายกว่า มีโกเรโกมี เอาง่ายๆคือมีกอนก้นกับกอน อ๋อ ง่ายอะ ของง่ายอะ จำง่าย ไม่ยากเลย ตอนนี้อยากคิดอะไรจำตัวอักษรไว้ มีโกเรมีโก เอ้ย แล้วก็โอเค เอ๊ะ มีเสียงดังออกมาจากที่ไหนสักแห่ง ขอเชฟก่อนนะคะ เรื่องนี้มันน่าจะมีพลังงานบางอย่าง เอาฟักกลาง มีเศษฟักทองมิโอมา ขอโทษเอ้ย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นหนูยังไม่ได้กลางเกลือ เอาไปกินเหรอ เอาหยิบมีดขึ้นมาอีกแล้ว เอา เอ๊ะ เดี๋ยวขนมหวานอ่ะ เขามีถุงลูกกวาดนี่นะ เอาให้ต้นไม้กินยังไง เราต้องกินเองเหรอ จริง เออก็กาย เอ๊ะ เราเอาให้มันกินยังไงวะ เอ๊ะมันกินเราก็กาย ว่าเถอะ กินลูกอมอะไรเงี้ยแค่เขาบอกของหรือว่าต้องเอาไปทำอะไรกับต้นไม้วะ เอาไปทำอะไรได้วะ ลองคนต้นไม้ดูแล้วกันนะคะ หรือว่าก็ไปประตูขาวเอาจริงดิเจออีเด็กดอกนั่นอีกแล้วนะ โอเคออกไปละ คุณต้อง อ่า ทำไมอ่ะ ไม่มีอ่ะ ยอมไม่อะขอบคุณดู โปขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ ไปก่อนไม่ได้เดี๋ยวมา